นี่คุณ เราจะพาคุณมาขับรถในอเมริกานะ เวลาคุณเจอป้ายต่างๆ เนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ ขวามือก็เขียนว่า stop sign แล้วก็ข้างหน้าเป็นทางม้าลาย คุณจะต้องทำยังไง ต้องหยุดเลยเหรอ
สามวิอย่างน้อยหนึ่งสองสามไปไม่มีคนมาไป
อ๋อ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ นะ ยิ่งถ้ามีคนนี่คือต้องหยุดจนคนข้ามหมดเลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยนะ อย่าไปอ้างอะไรมั่วๆ เวลาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็ว่าอ้างประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาก็มี เรื่องดีๆ ที่จะให้คุณอ้างได้นะฮะ เพราะฉะนั้น
โอ้ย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 
อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ ตรงนี้ไม่มี stop sign ผ่านได้เลย ทางม้าลาย ถ้าไม่มี stop sign คุณสามารถขับผ่านได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดมีเมื่อไหร่เนี่ย คุณต้องหยุดอย่างน้อย สาม วินาที โอเค เอฟวายไอ
เจคอบเจคอบโดน เอ่อตำรวจ